สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเปิดบอไม้ครับ
ตอนนี้ก็เอาออกเอาลง แต่ตีผู้ตาเนี่ย ใช่ใช่ตั้งแต่แม่ไล่ไปเนี่ย ขอบต้นไม้ไปเนี่ยคันแดงเนี่ยไป
นี่ นี่ครับหน้างานใหม่เราครับ
เอาออก
ต้องเคลียร์ลิงก่อน ว่าเป็นยังไงสระอยู่ตรงไหน เอาต่อกันครับ นี่น่าจะเป็นสระเก่าหรือเปล่า ดูไปแล้วน่าจะเป็นสระเก่านะครับ พามาดูหน่อย อู้ มันเป็นหนองเป็น หนองเก่าหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นสระ อู้รกไปหมดเลย เดี๋ยวเคลียร์ริ่งเสร็จแล้วน่าจะรู้ครับว่า เป็นจังใด โอ้นี่แหละครับทุกคน บ่อเก่าอีกแล้วครับ เออบ่อเก่าอีกแล้ว ผู้ทำทางลงไปเอาบ่อในนี้หรือเปล่า เขาลงไปเอาดินอยู่นี่ป่ะ ลงเอาดินอยู่นี่ป่ะครับ อ๋ออันนี้ว่าแม่นป่ะ
เดี๋ยวนี้มี
หรือสระลูกนี้เราจะมาถม
ผมสระลูกนี้
ถมถมสระลูกนี้เหรอ
ไม่ลงไปเทข้างล่างเลยเนี่ย
วู้
อันเหลือง
โอ้ถ้าคันเหลืองใช่อยู่บลัว
ไม่ได้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวให้น้องมะนาวลงไปเทข้างล่างเลย โอ้ผมมาคิดว่าแต่ขูดสระอยู่อยู่นี่ไม่ใช่ตัวนี้ ถมสระครับ อ่าเดี๋ยวต้องเคลียร์ลิงกันครับ ถมเลยครับ อู้ แค่น้อยๆนะเนี่ย
ไม่ติดปากนะครับ
อ๋อออกแล้วออกแล้ว
ได้เขาดูดน้ำออกหรือว่ามันแห้งเองเนี่ย มันแห้งเองเออแห้งเอง ปลาพลาดเลยอ้าว ปกติตรงนี้ที่เป็นน้ำแห้ง ยอด
ได้ถมงานใหญ่ครับพี่น้องตรงนี้ก็น่าจะถมเหมือนกันนะตรงเนี้ย หรือน่าจะเอาไปเอาดินข้างในนู่นหรือเปล่า แล้วมาถมตรงนี้
น้อยมันก็ ไปพลาดเลย ให้ตรงเนี้ยมันโคตรไหน แล้วมันจะข้างข้างฝั่งมันเนี่ย ทำกินไม่ได้ ครับ
ต้องเคลียร์ลิงกันครับ
โอ้ ฝั่งนี้ก็ฝั่งแต่ทุกวันเลยเนี่ย ก่อนเป็นนาเก่า เป็น เป็นนาทางทางคลองเก่าอ่ะมันเป็นน้ำมันซึมตลอดตรงเนี้ย
อ่ะไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม
มีน้ำซึมตลอดเลย
สวัสดีครับได้งานใหญ่แล้วครับ
น้ำ